มีปูลมที่เห็นง่ายๆบนหาดมีอะไรอีกไหมพี่
ที่เห็นได้ง่ายก็ปูลมตัวใหญ่ๆปลาโลมาจะมาช่วงเย็น
อืม จริงเหรอ
เนี่ยเวลาน้ำเรียบแบบนี้เช้าๆนี้ก็ได้เดี๋ยวรอรอดูโลมาในส่วนพวกปลาดาวเสฉวนเนี่ยจะเป็นช่วงช่วงมรสุมแต่ถ้าปูลมเนี่ยตลอดนะ
แล้ว ถ้าโลมาช่วงเวลาไหนจะเห็น
อ่าโลมาเนี่ยส่วนใหญ่เป็นช่วงเช้ากับเย็นถ้าน้ำทะเลเรียบๆอ่ามีทุกฤดูเลยตอนเช้าเนี่ยเรียบๆมันจะมาเฉยๆว่ายดำผุดดำว่ายถ้าโชคดีมันก็จะกระโดดหน้านี้ให้เราเห็น
ทุกวันเลยคะหมายถึงว่าทุกฤดู อืม
เด็กๆมาที่เนี่ยชอบวิ่งไล่จับปูลมกันถ้ามาเป็นครอบครัวเช้าๆก็จ็อกกิ้งไปจ็อกกิ้งมา
จ็อกกิ้งบนทรายนี่เหนื่อยนะ
เหนื่อยเหมือนเตะบอลอะ
ก็คือสุดยอดแล้วนะคะหาดพี่นี่แดดพระอาทิตย์ขึ้นหน้าบ้านเลยจริงๆ
ตรงหน้าเลยฮะ
ตรงหน้าเลยค่ะ
เหมือนกลางคืนที่พระจันทร์ก็ขึ้นตรงหน้าเหมือนกันครับ
จริงเหรอคะโอ้โหสุดยอดหาดนี้ได้ทุกอย่าง
<laughs> เหมาะกับการพักผ่อนจริงๆสำหรับคนที่ชื่นชอบความสงบนะ
ส่วนใหญ่เวลาคนเราไปทัวร์นะคะก็จะส่วนใหญ่เราจะคิดถึงการไปเป็นกรุ๊ปใหญ่ๆคนเยอะๆอัดไปหลายๆที่ไม่มีเวลาพักแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะไม่ค่อยได้แบบพักผ่อนหรือว่าได้ไปทัวร์แบบกันเองส่วนใหญ่นะคะทัวร์เป็นอย่างนั้นแต่ของพี่นี่คือความแตกต่างตั้งแต่ที่พักและอาอย่างที่แรกก็เป็นแพห้าร้อยไร่
อ่า อืม อ่า ใช่ครับ
แล้วก็มีที่นี่อีกที่หนึ่ง
เดนินรีสอร์ท ถ้าเป็นในส่วนของผมเนี่ยทั้งในส่วน property ที่พักแล้วก็ทัวร์เราจะเน้นลูกค้าเลยที่หนึ่งก็คือรักสงบ
ค่ะ
รักธรรมชาติจริงๆเพราะว่าทัวร์ของเราจะเน้นขายธรรมชาติมากกว่าที่พักด้วยทั้งสองที่เราค่อนข้างไฮเวย์นิดนึงอย่างแพห้าร้อยไร่เนี่ยเราก็ไปเป็นแพเอกชนที่อยู่ลึกสุดในสุดไม่มีเรือใครมาแล่นผ่านละถ้าเป็นที่พักในส่วนของห้าร้อยไร่เนี่ยจะเน้นในเรื่องของความสงบ นะครับลูกค้าที่รักความสงบ อาจจะมีเน้นเรื่องความสะดวกนิดนึง
ค่ะ
แล้วก็เน้นในเรื่องสิ่งแวดล้อม นะครับเน้นในเรื่องของความสวยงามแล้วก็สุดท้ายเน้นในเรื่องความปลอดภัย นะครับแพเราเนี่ยเป็นแพเอกชนที่อยู่ลึกสุดตั้งอยู่ในเวิ้งน้ำที่กว้างที่สุดตรงนั้นเช้าๆเนี่ยมีสายหมอกยามเช้ามีนกเงือกมีเสียงชะนีแล้วก็มีแหล่งท่องเที่ยวอยู่รายรอบไม่ว่าจะเป็นน้ำตกหรือถ้ำน้ำทะลุหรือว่าไปดูกระทิงกวางช้างดังนั้นเหมาะกับผู้ที่ต้องการมาพักผ่อนจริงๆ
อืม อืม ใช่แล้วก็แบบเหมือนอยู่สวรรค์จริงๆนะคะตื่นมาวิวสวยมากนะคะเหมือนไม่ได้อยู่เมืองไทยเลยอะ
<laughs> หลายคนยังไม่ค่อยรู้จักฮะ
ไม่รู้นั่นน่ะสิทำไมมิดไม่เข้าใจ
พี่ชิด อ่ามีคนไม่รู้จักเยอะเลยผมเลยอยากจะแบบว่า
ฝรั่งรู้จักมากกว่าเราอีกอะ
อยากใช่ ฝรั่งเนี่ยเขาชอบมากนะฮะแล้วเขาแบบ ผมรู้สึกเสียดายที่ดีๆอยากให้คนไทยมาเที่ยว
ค่ะ ใช
นะครับอ่ยากให้คนไทยมาเที่ยวไม่ใช่ว่ามีแต่ต่างชาติไปซะหมด
ซึ่ง ซึ่งพี่เองก็เป็นคนที่เขื่อนอยู่แล้วเลย
ผมเป็นคนอำเภอนี้เลยบ้านเกิดผมอยู่ที่นี่
อยู่ใต้น้ำป่ะพี่
ไอ้ไม่ใช่ขนาดนั้นอยู่ชิดกับน้ำติดกับน้ำครับ
ไม่ไม่ใช่ <laughs> อยู่ชิดกับน้ำติดกับน้ำ
อ่าฮะ
อืม พี่ก็เลยรู้จักพื้นที่ดีอยู่แล้ว
ใช่พี่ชิดมาที่นี่ชอบไหมเอาจริงๆเลยที่ห้าร้อยไร่เนี่ย
ชอบอยู่เลยอ่ะเป็นครั้งแรกปกติจะเป็นคนชอบทะเลมากนะคะเป็นครั้งแรกที่เที่ยวเขื่อนแล้วรู้สึกลืมทะเลไปเลยค่ะไม่จำเป็นต้องไปทะเลแล้วอ่ะ
อ่าฮะ อืม ใช่มันมันเหมือนทุกอย่างจริงนะ
<laughs> ใช่
ต่างแค่มันเป็นน้ำจืดแต่จุดเด่นมันก็ไม่เหนอะตัวเล่นน้ำได้ตลอดเวลาด้วย
ไม่เหนอะตัวน้ำใสมากคือดิ่งเท้าลงไปยังเห็นเท้าชัดมาก
อืม
แล้วก็น้ำอุ่นกำลังพอเหมาะทุกอย่าง perfect มากค่ะชอบ
อืม
เป็นคนชอบนั่งเรืออยู่ในน้ำอยู่แล้วอะค่ะ
ส่วนใหญ่ลูกค้าเราถ้าเป็นกลุ่มวัยรุ่นหน่อยถ้ามาเที่ยวนะจะกลับมาเป็น repeat guest แต่การกลับมาเนี่ย
อืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือพาผู้ปกครองมา
ใช่จริงๆคิดถึงพ่อคิดถึงแม่
พาคุณพ่อคุณแม่ท่านมาใช่เพราะว่าที่นี่เราจะเน้นในเรื่องห้องน้ำห้องท่าให้สะดวกด้วย
ค่ะ
แต่ว่าเราก็กลับมาสู่ในบรรยากาศเดิมๆอยู่ง่ายๆไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ไม่มีอินเทอร์เน็ต
ไม่มีน้ำอุ่น
ไม่มีน้ำอุ่นแต่ความจำเป็นขั้นพื้นฐานเรามีให้แล้วกลับมาใช้ชีวิตด้วยเน้นการกิน
ใช่
เน้นการนอนเน้นการพักผ่อน
ดีค่ะเพราะว่าการพอไม่มีเน็ตแล้วโลกเปลี่ยนจริงทำให้เราได้พูดคุยกับคนรอบข้างมากขึ้น
เรื่องจริงครับ
โทรศัพท์นี่วางไปเลยนะคะทำได้อย่างเดียวคือถ่ายรูปกับเล่นเกม
มากันสี่คนในหมู่เพื่อนก็สนิทมากันหนึ่งคืนสองคืนเหมือนมาเป็นอาทิตย์เลยเพราะว่าไม่ต้องมัวตึ๊ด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 มีเวลาทำกิจกรรมพร้อมกันหมด
<laughs> ใช่ได้คุยกันมากกว่าเดิม ใช่ค่ะแต่ตอนนี้ไม่มีปัญหานิดนึงก็คือมันจะเมามาบกเหมือนอยู่ในแพตลอดเวลาทั้งที่อยู่พื้นนิ่งแล้ว
<laughs>
ก็สนุกดีค่ะอยู่ในห้องเอ๊ะฉันอยู่บนแพหรือเปล่าอยู่ในห้องพักธรรมดาแล้ว ก็ก่อนที่พี่จะมาทำห้าร้อยไร่นี่พี่ก็ทำทัวร์
<chuckles> ใช่ครับ
ทัวร์ของพี่ชื่อ
ทำ สุราษฎร์อินเตอร์ทัวร์
สุราษฎร์อินเตอร์ทัวร์นะคะ
แต่ณ ปัจจุบันเริ่มเลยสุราษฎร์นิดหนึ่งนะครับเราเริ่มมาทำที่ขนอมด้วยแต่จริงๆขนอมที่อยู่ในอำเภอขนอมที่อยู่ในจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ย
ถนอมด้วย ค่ะ
แทบจะเป็นส่วนหนึ่งของสุราษฎร์ธานีเลยเพราะว่าใกล้ ติดกับสุราษฎร์ อย่างเกาะสมุยเนี่ยเป็นของสุราษฎร์แต่แท้จริงขนอมอ่ะใกล้กว่าไปสมุยอีก
อื
นะครับ
ม
อย่างเช่นที่เรามองไปเบื้องหน้าเนี่ย นี่ก็คือเกาะสมุยแล้ว
อ๋อเหรอไอ้ใหญ่ๆเนี่ยนะพี่
นะครับ ใหญ่ๆซ้ายมือเนี่ยเกาะสมุยขยับมานิดนึงคือเกาะแตน
อ๋อนี่เกาะแตน
ขยับมาอีกนิดนึงคือเกาะวังใน
เกาะวังใน
ขยับมาตรงกลางคือเกาะวังนอก
เกาะวันเนาะอ๋อ
ซึ่งเกาะวังนอกเนี่ยเรามีโครงการว่าเรากำลังจะทำร้านอาหารและที่พักบนเกาะวังนอก
เลิศ
นะครับดังนั้นลูกค้าเราก็จะเที่ยวเป็นหาดส่วนตัวตอนนี้ที่พี่นั่งยืนอยู่นะครับอยู่บนชายหาดส่วนตัวและเราก็จะนำเที่ยวที่เกาะส่วนตัว
อืม
พร้อมทั้งขยับมาเกาะสุดท้ายเรียกว่าเกาะราบ
เกาะราบ
อันนี้จะมีปะการังสวยมากนะครับน้ำจะใส
อืม
เราจะเอาไว้เป็นที่ไปดินเนอร์
อยู่ใกล้มากเลยพี่แต่ละเกาะเนี่ยดูแล้วการเดินทางไม่น่าจะ
สิบถึงสิบห้า นาทีในกรณีนั่งสปีดโบ๊ทไป
อืม เลิศนะคะ แล้วถ้านั่งเรือชาวประมงก็
ก็ประมาณนะครับไม่เกินครึ่งชั่วโมง
ค่ะ
นะครับ
โห สุดยอดจริงๆนะคะ
จริงๆ ถ้าน้ำนิ่งแบบนี้แนะนำเลยนะฮะไปหางยาวก็สบายได้อีกบรรยากาศหนึ่ง
ค่ะ
และระหว่างที่ไปเนี่ยโอกาสบ่อยๆ ที่เราจะได้เห็นวิถีชาวประมงจริง หลายๆ คนไม่เห็นการลากอวน การวางแหนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรือประมงขนาดเล็กและขนาดย่อมนะครับ เวลาเข้าไปเรามักจะเจอ
อืม
นะครับ จุดเด่นของบริเวณพื้นที่แถวนี้ก็คือยังคงเรื่องความสมบูรณ์จริงๆ
สนับสนุนการเดินทางโดย สิงห์ไลท์ บีอิ้งอร่อยมีประโยชน์จนคุณรู้สึกได้
Closed our eyes.